สวัสดีจ้า กระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กระถินน้อยมาพร้อมกับเมนูเปรี้ยวปากค่ะพี่น้อง มื้อนี้กระถินน้อยได้บักแงวมาจ้าพี่น้อง บักแงวแบบส้มบ่มีหวานปนเลยจ้า มื้อนี้กระถินน้อยจะมาเฮ็ดเมนู เอิ้นว่าอิหยังดี ก้อยบักแงว ยำบักแงว บักแงวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็บักแงวมาแกะ แกะเอาแต่ข้างในมันก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แกะยากแต่น้อย แต่ว่าอดเอา เพราะว่ามันแซ่บจ้าพี่น้อง บ่ต้องเอาไปล้างเด้อ แกะแล้วนั่น เดี๋ยวมันสิเซาส้ม ข้างในมันสะอาดดีจ้าพี่น้อง เราก็แกะ แกะ แกะ แกะไปจั่งซี้ล่ะจ้า กว่าสิได้แต่ละเม็ดแต่ละหน่วย นี่ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจ้าพี่น้อง แกะคราวเดียวก็ได้เต็มถ้วยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเฮ็ดน้ำปลาแดก น้ำปลาร้า น้ำแจ่วของเราเนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องเตรียมเครื่องปรุงเลยเด้อจ้า จะมีน้ำปลาร้า มีพริกป่น ข้าวคั่วจ้า แล้วก็ผงชูรส น้ำตาลจ้าพี่น้อง นี่ขั้นตอนแรกเราใส่ผงชูรสลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำตาล ถ้าผู้ใดบ่มักส้มก็ใส่น้ำตาลหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่ากระถินน้อยมักส้มๆ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นลงไปจ้า ความเผ็ดตามใจชอบของแต่ละคนเลยเด้อจ้า แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไป ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านัวๆของเราจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใช้น้ำปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิมนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้ นี่ค่ะ รสชาติเอาตามที่ทุกคนมักเลยเด้อจ้า แล้วเราก็คะลนคะลนคนให้เข้ากันจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆของเราในมื้อนี้ เมนูนี้ถูกดองไว้ตั้งแต่ฤดูกาลที่มีบักแงวเด้อจ้า เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยว่าได้บักแงวมาแต่ไส <laughs> เป็นเมนูที่ถูกดองไว้ยังไม่ได้เอามาทำคลิปนะคะ พี่น้อง มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ มาส้มแข้วนำกันจ้า